สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะ Encounter วันนี้จะเป็นสเวนครับซึ่งจะได้รับ Augment Prismatic ในอันแรก ก็จะมีทางซ้ายครับเวลาเราลงเวลเราได้2ทองเฉพาะครั้งแรกนะครับและก็ได้สุ่มฟรีทุกครั้งที่ลงเลเวลด้วยฮะน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีฮะสำหรับ Prismatic นี่ครับมี What the Witch 2 ไม่น่าจะได้4ดาวนะสำหรับตัว2บาทก็ยากอยู่อ่ะจัดไป ทีมตอนนี้ฮะก็จะเป็นสปิริตนะครับขั้นหนึ่งเดี๋ยวเราลงเลเวลนะครับก็ลงเลเวลได้เงิน2ทองนะครับเท่ากับว่าลงเลเวลด้วยราคา2บาทแต่ต้องมี4บาทเป็นราคาต้นก่อนนะครับก็เดี๋ยวขายตัวที่ไม่น่าจะใช้อ่ะโอเคลงไปฮะได้2ทองครับได้ตัว3บาทอากาลีฮะมาเป็น Assassin ก็น่าสนใจ จับลงไปในรอบนี้ฮะได้ Assassin มาขั้นหนึ่งครับสปิริตขั้นหนึ่งได้นินจามา1ตัวอากาลีไปล้วงทิซาน่าฮะน่าจะเก็บได้อยู่นะทิซาน่า2ดาวหายไปแนวหน้าของเราก็หายไปเช่นกันฮะมีไดน่า2ดาวครับช่วยแทงไว้เล็กน้อยฮะอากาลีได้ตีฟรีรอบนี้ชนะไปครับ เดี๋ยว mark ไว้ก่อนนะน่าจะเล่น Assassin มั้งซึ่งไม่น่าจะ reroll ฮะ augment ของเราไม่ค่อยคุ้มกับการ reroll เท่าไหร่แล้วเพื่อความคุ้มค่าฮะเดี๋ยวเราลงเลเวลรอบละครั้งเนี่ยฮะได้เงิน2ทองกับสุ่มฟรีทีหนึ่ง ก็จะได้มาเป็นไพ่นะครับรอขึ้น2ดาวอ่ะจับลงไปฮะเป็น3 Assassin มีเป็นเคนเนนฮะตรงนี้เป็น Keeper Keeper ก็น่าสนใจฮะเปิดมาได้โล่นะครับ Assassin ก็จะได้โล่ขึ้นมาด้วยจากตัว Keeper ถ้าวางใกล้กันนะว่าก็เป็น combo ที่ดีส่วนจันนาฮะมันวางหน้ามันก็จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะเคนเนนดีกว่าแล้วเดี๋ยวมีเอลิสครับถ้ารอบนี้ชนะก็ได้1ทองก็จะมาเป็นตัว tank Keeper ครับ มีเป็นดาเรียสครับน่าจะไม่ได้เล่นมั้งอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนแท้งก่อนก็จะเป็น tank Keeper นะเราจะได้โล่ด้วยเวลาเปิดมานะครับก็เดี๋ยววางไว้ใกล้ๆกับตัว Keeper เปิดมาจะได้โล่นิดนึง เคนเนนมาอีกหนึ่งนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเอาไพ่ลงไปก่อนผมจะเอาเคนเนนมาแล้วก็ยูมิก็ดีเหมือนกันนะครับมาวางหน้าก็ได้อีกอย่างหนึ่งเป็น Mythic ด้วยครับเซตนี้เวทค่อนข้างเยอะครับ Mythic ก็จะมีประโยชน์เพราะว่าได้ต้านเวทให้กับทั้งทีมส่วนในรอบนี้ถ้าเจอกับแวนการ์ดนะครับมีเป็นตราขึ้นมา augment ก็เป็น Flexible นะครับได้ตราแบบสุ่มและในรอบนี้ครับก็สู้ไหวชนะไปฮะ ไอเทมฮะคิดว่าเดี๋ยวน่าจะไปลงเอยที่ Talon นะครับก็คงจะไม่พ้น Bloodthirst Titan นะฮะหรือไม่ก็ Edge of Night เท่ากับว่าหาไม่ดาบก็ธนูรอดูว่ามีใครเอาไหมและธนูหายไปเหลือดาบนะครับ ก็ได้เป็นดาบเรียบร้อยครับ Bloodthirst เรียบร้อยเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราทำไอเทมเลยแล้วกันฮะตอนนี้ชนะยิงยาวมา3ครั้งและอ่ะลงเลเวลทีหนึ่งครับเพื่อให้ได้เงินกับสุ่มฟรีได้มาเป็นเอลิสครับรอขึ้น2ดาว เอายูมิลงไปนะครับได้สปริตขึ้นมาฮะกับมีแนวหน้าขึ้นมาหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราทำ Bloodthirst นะครับ Edge of Night หรือไททันค่อยว่ากัน บ้านนี้เป็น mage นะครับโดดไปหลังทันทีไม่สนใจแนวหน้าฮะแนวหน้ามีแอนนี่ครับจะไม่ตีเท่าไหร่ไปล้วงหลังได้เลยไดหน้าผมก็ใส่ Bloodthirst เรียบร้อยแล้วนะครับได้ดูดเลือดขึ้นมาหน่อยกับกันเวทเล็กน้อยฮะโดน skill ไปฮะเลือดหายไปครึ่งหลอดครับดูดเลือดกลับมาพอสมควรอาจจะไม่เต็มเท่าไหร่แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ดูดเลยและชนะไปฮะ รอบนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจฮะตังไม่ได้เก็บเลยนะเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวสักนิดฮะแล้วก็ลงเลเวลเก็บตังกันสักหน่อย การเงินอาจจะเก็บได้น้อยหน่อยนะครับแต่เลเวลก็ขึ้นมาได้ค่อนข้างเร็วบ้านนี้เป็นเอลเดอร์วูดนะครับได้เป็นตราเอลเดอร์วูดมาด้วยก็ยัง1ดาวล้วนๆนะครับมีด้านหลังลูลูฮะทำ damage อะไรไม่ค่อยได้ฮะมีแค่อากาลิที่เป็นเอลเดอร์วูดที่มี damage หน่อยแล้วมาตีไดอาน่าฮะเหมือนจะตีติดโล่ไปเล็กน้อยนะครับตีไม่ค่อยเข้าฮะแล้วก็โดนรุมแบบนี้เรียบร้อยครับอากาลิแตกพ่ายและชนะไปฮะ โอเคครับเข้าสู่รอบ creep ครับตรงนี้เราไปกันที่เลเวล6นะกับได้เงินคืน2ทอง โอ้เชนมาแล้วนะครับก็จะเป็นตัวแท้งที่ดีไปเข้าคู่กับมิสิกได้เหมือนกันอ่ะจัดไปฮะนินจาอาจจะไม่ได้เปิดนะครับช่างมัน ถ้าเล่นนินจาต้องเล่นอากาลิอ่ะเล่นอากาลิก็คือต้อง reroll เราก็น่าจะไม่ได้เล่นเพราะว่าเรา augment ลงเลเวลเพื่อได้ตังค์กัดสุ่มนะครับก็ไปเล่น4บาทคุ้มกว่าอ่ะเคนเนนฮะขึ้นเป็น2ดาวฮะน่าเสียดายน่าเล่นนินจา4เหมือนกันนะ ถอดไอเทมฮะเปลี่ยนให้ไพ่ไปเลยครับส่วนไอเทมจากคลิปที่ได้มาเมื่อกี้นี้ก็จะมีเป็นเข็มขัดนะอาจจะเป็นสตาร์เลเกตก็ได้หรือว่าจะโยกไปทางอื่นนะครับก็จะมีเป็นโอลาฟบ้างทีเดแมร์บ้างนะครับที่สามารถโยกไปได้ไอเทมเซ็ตคล้ายๆกันอ่ะในรอบนี้ฮะเจอกับแวนการ์ดครับด้านหลังมีเป็น Sharpshooter ยิงชิงได้แต่ก็สู้ไหวอยู่ augment ที่2ฮะมี Thief's Glove ด้วยครับทางขวา Restart Mission เลยนะฮะไม่น่าจะรีเท่าไหร่ มี backup ครับน่าสนใจก็ได้ความเร็ว แต่ถ้าเล่น Keeper มันก็จะวางยากนะ ทางซ้าย Thief's Glove เดี๋ยวลองสุ่มทิ้งไป โอ้โห reroll 11 คงจะไม่เอา เดี๋ยวมาเป็น support mining เลยกันนะครับ ได้เทม support หลังจากที่ Training Dummy แตก 4 ครั้ง และลาคานมาฮะเป็น Keeper ครับน่าหยิบอยู่เหมือนกัน เราจะเป็น4 Keeper ได้มาแท้งไปก่อน แต่ก็อยากเก็บตังค์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลงเลเวลมันจะ 30 ทองพอดี ได้เงินคืน 2 ทอง งั้นไม่ดึง สุดท้าย Keeper เราก็น่าจะไม่ได้เล่นเลยครับ เพราะว่าเป็นตัวแทงซะมากกว่า เราจะไปหาตัว fighter หรือ Talon ก็ได้ ก็ดูซิว่าโชเส้นออกมาเป็นอะไรฮะ ตรงนี้เจอเป็นฟิโอราฮะ ใส่มา2ตัว ไม่แน่ใจเล่นเป็นอะไร เก็บตังค์หรือเปล่า แต่เงินเก็บก็ไม่ได้เยอะนะ มาแล้วครับ Talon ฮะโอเคเลยแต่อยากได้ตัว2ดาวเป็น Chosen นะ โอ้โหไพ่คือแบบใกล้3เลยนะครับขาดอีก2ตัวเองอะแล้วได้ Chosen Assassin ด้วยครับไป6ได้เหมือนกันนะครับก็สามารถเล่นได้นะเอาจริงๆลังเลเลยว่าจะเอาไพ่3ดาวหรือจะเอาตัวแพง4บาท5บาทที่เป็น Chosen อ่ะไหนๆมาทางนี้ละไป4บาท5บาทแล้วกันนะฮะ ยังไงผมว่าผมไม่ได้ reroll อยู่แล้วอีก2ตัวไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่าก็เดี๋ยวข้ามไปนะครับแต่ก็น่าเสียดายอ่ะน่าหยิบมาใช้ไปก่อนแต่ถ้าหยิบมาเงินเก็บก็จะไม่พอก็ไม่ได้หยิบนะครับอ่ะตรงนี้ฮะเจอกับ DY เป็นทีโมฮะใส่เป็น DY เป็นตราแล้วไพ่เข้าไปตีแล้วฮะก็เรียบร้อยครับเก็บไปได้อยู่ว่าทีโม1ดาวส่วนแนวหน้าฮะมีเป็นแวนการ์ดนะครับก็ใส่มาพอสมควรเลยแวนการ์ดเป็นตัวแท้งหลักนะแต่ damage ตอนนี้หมดแล้วชนะไปครับ และ item ในวงล้อฮะก็จะเป็นดาบนะครับหยิบมาเผื่อไว้ทำเป็นซาเลเกะก็ให้โอลาฟก็ได้ให้ทินแมก็ได้เล่น Talon ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่า Chosen อะไรมานะครับผมโยกไปมั่วซั่วอยู่ละ <laughs> อ่ะทำเลยนะครับ
The dance begins.
โชแกตฮะกับลาคานก็มาอีกหนึ่งตัวลาคานยังไม่2โชแกตมาเข้าคู่กับนาวติลุสก็ได้เหมือนกันฮะได้มาเป็นเฟเบอร์ขั้นหนึ่งฮะโชแกตมัน stun ได้ทั้ง map เลยนะครับถ้าเปิดขึ้นมา น่าเล่นอยู่ฮะเดี๋ยวหยิบมานะครับผมอาจจะโละ Keeper ไป Keeper มันค่อนข้างทำให้เราเนี่ยวางตัวลำบากต้องวางติดกันเวลาจะโยกให้ assassin ไปดักฝั่งไหนเนี่ยมันจะโยกยากเลยครับก็ทำเป็นเฟเบิลเอามาช่วย stun ก็ได้เหมือนกันฮะแนวหน้าก็มีทั้ง2ตัวกับเดี๋ยวไปต่อมิสซิกครับมีเชนต่อได้ฮะมีเป็นยูมิต่อได้เหมือนกันก็น่าจะช่วยได้ดีกว่าส่วนในบ้านนี้ฮะเจอกับ DY ฮะ Duelist ก็เริ่มจะสู้ไม่ไหวฮะตัวหายไปพอสมควรฮะ item เขาเยอะด้วยกับค่อนข้างหนาฮะอ่ะไพ่ skill ฮะโดนทั้งแถวแต่ได้แค่นิดเดียวเลยครับ item ไม่ค่อยตรงไพ่เป็นสายเวทเราทำ item ฝากไว้เป็นของ Talon ฮะเป็นกายภาพแพ้ไปฮะ โอเคครับมีเป็นยูบิฮะกับนิโก้ขึ้นมายังไม่สองครับขาดอีกอย่างละตัวอ่ะเดี๋ยวผมเคลียร์ตัวเลยแล้วกันฮะช่องมันไม่พอไหนๆแพ้แล้วชนะต่อเนื่องผมหายไปแล้วจับโยกเลยแล้วกัน เรายังไม่ได้ลงเลเวลเลยครับเดี๋ยวลงเลเวลทีนึงตรงนี้เอา Talon ลงไปแล้วนี่ครับไหนๆก็แพ้แล้วปรับเปลี่ยนกันเลยทีเดียวอ่ะเจอเป็นทีเดแมฮะกับไพเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับก็กำลังจะ3เหมือนกันแต่ช่างมันฮะเอาแค่2พอแล้วกันจะเก็บเงินส่วน Talon ในสนามเราแตกพ่ายไปเรียบร้อยเลยครับยังไม่2ดาวทำอะไรได้ไม่มากส่วนเฟเบิลก็ยังไม่ได้เปิดนะรอเลเวล7ค่อยเปิดตรงนี้ damage ก็หมดฮะสู้ใครไม่ไหวแล้วฮะปรับเปลี่ยนทีมใหม่แพ้ไป โอ้โหไพ่รัวๆนี่ครับตรงนี้ support mining ฮะทำงานครับได้ item support มาเป็น Obsidian Cleaver นะครับก็ได้เจาะเกราะมา ส่วน item เพิ่มเติมจาก creep ครับได้น้ำตามาอีกหนึ่ง น้ำตาเยอะแยะเลยคราวนี้อ่ะไปกันที่เลเวล7แล้วเดี๋ยวเปิดเป็น Fable ขั้นหนึ่งคราวนี้โจแกะ stun หมู่เรียบร้อยนี่ครับอ่ะเก็บ item กันหน่อยธนูฮะเพิ่มเติมนูนูไม่เล่นถุงมือมาฮะของแท้งไม่มีเลยอย่างแย่ ยูมิ mana 40 เดี๋ยวลองเล่นเป็น blue buff ดูนะครับจะให้ยูมิช่วย support ในเรื่องของการ heal และก็ Obsidian Cleaver ฮะเอามาเจาะเกาะเข้าคู่กับนี่เลยแล้วกันฮะคุณซูก็จะได้ยูมิตีเร็วได้เจาะเกาะฮะมี blue buff ช่วยเพิ่ม mana เล็กน้อยนี่ครับหลังจากไล่ skill ก็ได้มา 10 หน่วยเน้น heal เน้น support รัวๆเลยครับอ่ะตรงนี้ฮะเจอกับคาลติสนะครับแพ้ไป Augment สุดท้ายเนี่ยฮะมี Blessing Soul ก็น่าสนใจดีได้ความเร็ว แล้วก็ได้พลังเวทส่งต่อได้ด้วยนะครับ ดูจะดูดีสุดฮะดาวติลุสฮะยังไม่2และก็2ดาวเรียบร้อยครับได้ตัวแทงเพิ่มเติมยูมิ2ดาวนะฮะโอเคเดี๋ยวลงเลเวลต่อเจอคาตาลีน่าฮะอันนี้ก็ยังไม่2เหมือนกันเก็บไว้ก่อนนี่ไม่ได้กด reroll นะกดลงเลเวลนะครับ <laughs> ลองดูฮะยูมิผมใส่เป็นกุนซู blue buff เลยก็ Obsidian Cleaver นี่ครับก็เน้นตีเร็วเจาะเกาะกับ blue buff มาช่วยเร่ง skill นะครับ work ไม่ work ฮะยูมิก็ตีไม่ค่อยจะเร็วเท่าไหร่นะครับต้องใช้เวลากว่าคุณซูจะทำงานได้ดีและตอนนี้แนวหน้าเหมือนจะหายหมดเลยครับ Talon ก็เหมือนจะไม่ไหวนะตีค่อนข้างช้าครับยัง1ดาวด้วยตายง่ายไปหน่อย และมาอีกตัวฮะ Talon ครับรอขึ้น2ดาวอะลงเลเวลรัวๆนะครับอยากไปเวล8แล้วอยากหา Chosen 4 บาทแล้วนะฮะมีเจนนาหน้าดึงมาเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็น Mystic 4ก็ได้ Assassin อาจจะขั้นเดียวก็ได้แต่ช่างมันเดี๋ยวค่อยหาใหม่อ่ะคาตาลิน่าฮะ2ดาว ได้มาเพิ่มอีกตัวนึงฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพักก่อนแล้วกันเก็บตังค์40เลเวลเริ่มอืดนะครับตัวแพงกันมาเยอะด้วยตังค์เก็บไม่เต็มฮะส่วนบ้านนี้เขามีออนแล้วนะฮะมาค่อนข้างเร็วแต่เป็นทีมโคลนนะครับอ่ะ stun ไปทั้ง map ฮะสำหรับโชแกตหยุดการโจมตีไปพอสมควรนะตอนนี้ Talon ซาเลเกกทำงานแล้วนะครับได้ตีแรงขึ้นมาโอ้โหโดน stun ของออนอีกหรือว่าผมควรจะเปลี่ยนเป็นควิกซิเวอร์ <laughs> ดูจะซีซีเยอะแถมตีช้าเลยครับแล้วก็ดูดเลือดไม่ขึ้นด้วยฮะเจอซันไฟเผาไปฮะแต่มียูมิอยู่ฮะช่วยฮิวให้และเรียบร้อยชนะไป item เพิ่มเติมฮะตอนนี้อยากได้เชนนะครับอยากได้เชน2ดาวเป็นตัวแนวหน้าที่สำคัญมากๆ เพราะเฟเบิลอาจจะลดทิ้งนี่ครับอาจจะเหลือไว้แค่ Mystic ช่วยแทงโดยมียูมิกับเชนเป็นหลักก็เดี๋ยวขึ้นอยู่ว่าตัว Chosen 4 บาทจะเป็นอะไรนี่ครับอ่ะตรงนี้ฮะใส่เป็น4 Mystic ฮะเจนนาได้มาเป็น Enlighten ขั้นหนึ่งนะ Chosen ไม่สวยเดี๋ยวสุ่มต่อนะครับสุ่มโดยใช้การลงเลเวล บ้านผมนี่สุ่มแพงมากนะสุ่ม4 บาทนะครับ โอเค Talon มาฮะแล้วเป็น Assassin ด้วยครับถือว่าสวยมากๆกันเลยเราไปกันที่6 Assassin ก็ได้ฮะ เดี๋ยวค่อยๆปรับเปลี่ยนตัวดูอาจจะเอาเฟเบิลออกนะครับก็ใส่ Assassin ไปเป็น4เป็น5แต่อยากได้เชนขึ้น2ดาวก่อนนะครับอ่ะตรงนี้ฮะเจอกับเอลเดอร์วูดเป็นคินเดตฮะเอลเดอร์วูดลองดูซิว่า Talon ไหวไหมฮะตอนนี้2ดาวแล้วนะครับซาเลเกกช่วยอะไรได้ไหมยังไม่เสีย Assassin ด้วยฮะอาจจะต้องสีป่ะจะได้ตีแรงมากกว่านี้ครับและตรงนี้แนวหน้าเราหายหมดฮะยูมิยังอยู่นะครับช่วย support ช่วย heal ช่วยเจาะเกาะและเรียบร้อยฮะชนะไป2ดาว2ตัวฮะ Talon ฮะบินลุ้น3ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวผมทำเป็นเสีย Assassin ดีครับเอาเจนนาลงมาตอนนี้มิสติกเหลือแค่3บ้านนี้เป็น mage นะครับอ่ะโดดไปหาเล่นโซพอดีโอปี3ดาวเพิ่มมาฮะเป็นแบรดซึ่งเป็นผลจาก augment ที่3เลยครับอ่ะ Talon โดนเอโซยิงใส่ฮะเกือบตายไปเหมือนกันฮะดีมีต้านเวทจากมิสติกครับและเก็บเอโซไปเรียบร้อยครับชนะไปในรอบนี้2ดาวขึ้นมาเป็นอากาลินะครับจริงๆตอนนี้เนี่ยไป6 Assassin ได้ละแต่อยากได้เชน2ดาวจังเลยจะได้ยื้อได้นานๆหน่อย โอเคครับลองดูให้เพิ่มเติมเลยฮะได้บาเข็มขัดโอเคเป็นวอร์ม็อกฮะของแท้งไปกับเหลือถุงมืออันหนึ่งผมว่าจะทำเป็น hard นะครับแล้วไม่มีเสื้อไงก็แย่เลยอ่ะมาติฟโกปเลยกัน ให้ Assassin สักตัวใส่ดีครับอ่ะลงเลเวลได้2ทองฟรีฮะเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูฮะ6 Assassin ไหวไม่ไหวฮะยืนได้หรือเปล่าแล้วน่าจะมีแค่นี้นะ รีบตีรีบจบก็แล้วกันลองดูซิว่าไหวไม่ไหวฮะตรงนี้ครับเจอกับแวนการ์ดครับแนวหน้าบานเลยด้านหลังเหมือนจะเป็น sharpshooter นะครับมีซามิร่ามาแล้วด้วยเหมือนกันและซามิร่าอยู่กลางสนามฮะฆ่าไม่ตายนะโดดไปโดดมาจับตัวไม่ได้นะครับ Talon เหมือนจะไม่ไหวเหลืออยู่คนเดียวแล้วครับด้านหลังมีเป็นไพ่ฮะทำได้แค่ stun และเรียบร้อยครับแพ้ไป ต้องเชน2ดาวนะครับเอามาช่วยยื้อให้ได้นานกว่านี้นะเชนนี่แบบไม่2ยืนไม่ค่อยได้เลยเดี๋ยวลองเอานิโก้ฮะยืนหน้าดูนะครับช่วยถ่วงเวลา คือถ้าหน้าแตกเร็วเลยครับเป้าหมายต่อไปจะเป็นพวก Assassin เนี่ยแหละที่จะโดนตีและรอบนี้ครับเจอกับ Duelist ฮะลีซินเขาก็มาแล้วเหมือนกันฮะถึกๆมาเลยมีแจ็ค3ดาวฮะเจาะเข้ายากหน่อยครับ Talon เราอยู่ทางซ้ายฮะไล่ตีตัวเล็กๆน้อยๆนี่ครับแล้วก็มาติดอยู่กับแจ็คเลยฮะเรียบร้อยเลยเหลือคนเดียวด้วยเจอลีซินตีไปอีก โอ้โหกระเด็นแน่นอนอ่ะหลบมาอีกฝั่งนึงฮะ โดนกระเด็นอีกฝั่งหนึ่งไม่น่าจะรอด หรือผมต้องหา Quicksilver คัน CC ขาดไม่ได้จริงไอ้เซตนี้ CC เยอะมากๆฮะเจนนาครับขึ้น2ดาวเดี๋ยวเอาลงเป็นตัวต่อไปนะครับเราจะได้ Mythic เข้าคู่กับเอ็นไลท์ด้วยและเชน2ดาวฮะสวยงาม ไปครับเวล9เลยฮะใส่เจนนาลงไปฮะได้เอ็นไลท์มาหน่อยฮะก็จะได้ในเรื่องของ mana ให้กับ Talon ฮะเก็บได้เร็วมากขึ้น บ้านนี้ฮะคาริสตา3ดาวเลยครับก็จะมีเป็นคาลติสครับกาลิโอรอโดดครับอ่ะคาริสตาฮะโดนเก็บไปฮะอย่างรวดเร็วและกาลิโอเขาลงมาฮะ stun ไม่โดน Talon ฮะ Talon ยังรอดอยู่ฮะแต่ดันไปโดน stun ของไพฮะหยุดไปเล็กน้อยแล้วก็เรียบร้อยครับเก็บไพไปฮะเหลือตัวใหญ่ๆอย่างกาลิโอฮะช่วยกันเก็บแล้วก็เก็บไปได้เหลือสุดท้ายทินเดอร์แมร์ฮะทินเดอร์แมร์โอ้โหอย่างแรงเลยครับดูดเลือดก็แรง ว่าน่าจะต้องลุ้น Talon 3แล้วแหละตรงนี้มีวงล้อฮะได้อีก1ตัวนะครับก็อีก2ตัวไปสุ่มเอา กับซาเลเกะครับคิดว่าไม่น่า work นะฮะอ่ะเดี๋ยวสุ่มฮะสุ่ม2บาทนะครับไม่สุ่ม4บาทละมันจะแตกฮะ15แต้มสุดท้ายฮะเจอเป็นออนด้วยออนก็มาช่วยสร้าง item ได้ครับอ่ะเก็บมาไว้ก่อนและสุ่มกันต่อฮะ เอ้ยเอาละอีก1ตัวอีก1ตัวออนช่างออนกันขออีกตัวนึงฮะตัวสุดท้ายฮะจะ3ดาวแล้วไม่เจอไม่มีไม่มาฮะโอ้โห มีนี่สเวนฮะไขไปสุ่มต่อแล้วไม่เจอครับน่าเสียดาย15แต้มครับแพ้ไม่น่าแตกมั้งลองดูฮะรอบนี้เจอกับ mage ฮะเข้าทางพอดีฮะเรามี Mythic 4น่าช่วยกันได้พอสมควรครับแล้วโดดไปหาออเลนโซครับเก็บกวาดไปเรียบร้อยฮะชนะไป มาสุ่มกันต่อฮะเจอเป็นสเวนครับข้ามไปก่อนนะฮะแล้วก็ไม่มีครับน่าเสียดาย15แต้มสุดท้ายก็เสี่ยงๆอยู่เหมือนกันฮะตอนนี้4ทีมสุดท้าย เจอกับดูเอลลิสฮะก่อนหน้านี้สู้ไม่ไหวฮะเจอลีซินเตะกระเด็นทิ้งไปตอนนี้มาลองดูกันใหม่นี่ครับ Talon เราอยู่ทางขวาฮะค่อนข้างเคลียร์นี่ครับทางซ้ายมือก็พอจะมี assassin หลงเหลืออยู่บ้างช่วยแทงช่วยทำความเสียหายฮะตอนนี้ลีซินเตะ Talon ไปฮะและ Talon skill มาพอดีฮะเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมและเก็บไปได้ครับไม่โดนเตะออกนอกสนามและชนะไปฮะ พักคลิปกันเล็กน้อยครับอยากจะสุ่มเดี๋ยวเก็บตังค์สุ่มทีเดียวแล้วกัน ว่า Talon ควรเปลี่ยนเอาซาเลเกะออกนะครับ skill Talon เนี่ยคือถ้าฆ่าเป้าหมายได้จะไม่สามารถถูกหยุดก็คือการซีซีได้ไม่ตกเป็นเป้าหมายด้วยครับก็เน้นการฆ่า blue buff ก็ดีเหมือนกันฮะ mana 40 อยู่ที่ยูมิก็อาจจะเปลี่ยนเป็น blue buff Bloodthirst และก็ไททันนะครับเน้นการ skill ราคาได้ก็ได้การซีซีครับไม่ตกเป็นเป้าหมายด้วยครับก็เอาตัวรอดได้ดี หรือว่าถ้ามี Quicksilver ก็จะดีนะครับแต่ไม่มีเอาเป็น Edge of Night แล้วกันฮะผมว่า Edge of Night ก็ช่วยได้ไม่ตกเป็นเป้าหมายตอนนี้กลัวสุดก็คือโดนเตะออกนอกสนามเลยฮะไม่อยากให้ตกเป็นเป้าหมายอะลองสุ่ม Talon ฮะอีกแค่ตัวเดียว และเรียบร้อยครับ โอเคฮะเดี๋ยวถอดไอเทมเลยครับกันลีซินไว้เดี๋ยวถ้าลีซินบังเอิญมาเตะเราตกสนาม3ดาวเราจะไร้ค่าเลยครับอ่ะเป็น blue buff Edge of Night กับ Bloodthirst นะครับ ส่วนกันเวทเรามีจากมิสติกอยู่นะก็จะเหลือกุนซูอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันรอบนี้ฮะเจอกับคาลติสเลยครับโดดไปหาคาริซ่าก่อนเลยฮะและเก็บไปได้เก็บได้ก็โดดต่อได้คนนึงก็โดดต่อฮะไปตีไพ่ก็ตายครับตอนนี้3ดาวฮะหยุด Talon ไม่ได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวเคลียร์เรื่องไอเทมกันนิดหนึ่งนะก็กุนซูเอามาแปะที่ยูมิเหมือนเดิมนะครับจะเหลือสตาร์เลเกตผมว่าอาจจะต้องทุบทิ้งนะไม่มีใครใช้ไม่มีใครเหมาะที่น่าจะใช้เลยทุบดีกว่า โอเคฮะสวยเลยครับได้ของแท้งมากำลังขาดพอดีฮะเหลือคาถา1อันอาจจะต้องช่างมัน บ้านนี้ mage ดีครับมิสติกเรากันเวทได้อยู่ฮะ Talon ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและดันติด stun เลยครับแม้ว่าจะหยุดไม่ได้แต่บางช็อตมันก็โดนหยุดนะครับแบบจังหวะฆ่าไม่ได้ฮะโดนหยุดก็จบเหมือนกันนะครับแต่ก็ดูดเลือดกลับมาทันฮะตรงนี้ชนะไปครับ โอเคฮะเดี๋ยวเคลียร์ตัวเก็บตังค์ฮะว่าจะไปเวล10ครับตรงนี้เหลือคนสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นคาวติส7ยังไม่มีแววอะไรจะ3ดาวเลยครับโล่งใจไปหน่อย โดนโยกหนีไปฮะ Talon โดดไปไม่โดนคาริซ่าดิครับมีอากาลิฮะเก็บให้แทนครับแต่ Talon ก็โดดไปหาคาริซ่าอยู่ดีนะครับเพราะ skill Talon เนี่ยจะโดดไปหาตัวที่มีเกราะน้อยที่สุดก่อนคาริซ่า3ดาวก็เลยหายไปอย่างรวดเร็วเลยครับอ่ะเรียบร้อยชนะไป ไอเทมในตรงนี้ฮะตะหลิวคงจะไม่เอาผมอยากได้อ่อนมาช่วยแท้งหน่อย มิสติก4อาจจะลดเหลือ3เลยครับเพราะว่าเจอกับคาลติสก็ไม่น่าจะมีเวทอะไรมากมายเพราะว่าคาริซ่าก็หายอย่างเร็วอาจจะเหลือทินแมร์นะครับที่อยู่ท้ายๆกับโอลาฟอ่ะผ้าคลุมฮะทำเป็น Ionic Spark ครับลดต้านเวท ลองสลับไปหาคาริซ่าดูฮะผมไม่ได้ไปเช็คบอร์ดเขานะแต่ก็โดนโยกหนีไปเหมือนกัน <laughs> โอ้โหแล้วเมื่อกี้เขาหยิบเป็นตาหลิวเนี่ยฮะก็ได้เป็น9คาลติสครับกาลิโอนี่ก็จะตัวใหญ่ขึ้นฮะ stun ได้กว้างมากขึ้นนะครับส่วนคาริซ่าฮะโดนเหมือนเดิมนะครับ one shot kill ไปเรียบร้อยฮะเหลือกาลิโอกับทินแมร์ทินแมร์เนี่ยกดยากอยู่นะครับและหมุนแรงด้วย โอเคฮะเดี๋ยวเราลงเลเวลรอบละครั้งนะฮะไปเล่นกันที่เลเวล10นะตรงนี้เขาเหลือแต้ม45ฮะอีกนานอยู่ รอบนี้โดดตรงนี้ครับแต่ก็ติดตัวเล็กๆน้อยๆฮะต้องไปเก็บตัวเล็กก่อนนะครับและ skill เนี่ยไปหาตัวที่เกราะน้อยๆก่อนซะด้วยส่วนทีนาแมฮะก็มีไททันครับได้เกราะเยอะขึ้นมาฮะก็จะเป็นตัวท้ายๆฮะที่โดนเก็บนะครับอ่ะไปตีกาลิโอซะอย่างนั้นเลยและ Talon จะตายฮะโดนตีอย่างแรงครับดูดเลือดกลับมาทันอยู่นะฮะ 1v3 ครับติดทินแมเล็กน้อยฮะ skill ไป 2,400 เรียบร้อยชนะไปแต่มันเริ่มตึงๆแล้วนะเหมือนจะเริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกัน แนวหน้าเราอาจจะไม่พอนะครับยื้อได้ไม่นานมากพอมีลีซินฮะ กลับลงเวล1ที รอไปเวล10พักใส่อะไรไปได้สักตัวหนึ่งนี่ครับอ่ะ item ฮะตรงนี้เดี๋ยวมาเป็น heart เลยกันครับช่วยยื้อหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราไปกันที่เลเวล10เลยแล้วกันฮะซิลเลียนครับมาจะ2ดาวและ on 2ดาวครับสวยงาม โอเคฮะ2ดาว on ให้ item มานะครับได้มาโอ้สวยและก็มีเชนฮะเชนจะได้3หรือเปล่าขาดอีก4ตัวนะครับอ่ะไปกันที่เลเวล10นะครับได้เชน2ดาว2ตัวฮะใส่ซิเลียนไปครับเป็น4 mythic ได้กันเวทเพิ่มขึ้นมานะครับ ลองดูฮะตอนนี้ on 2ดาวกับ4 mythic น่าจะดีขึ้นนะครับอย่างน้อยมี on ช่วยเยอะและ item on เนี่ยส่งโล่ให้ได้ด้วยครับให้กับตัวที่มี HP น้อยๆนะตอนนี้กาลิโอลงมาครับแต่ Talon ไม่ติด stun ฮะจังหวะพอดีได้ค่าสตูได้ฮะได้ต้านทานนะครับและก็เรียบร้อยฮะเก็บคาริซ่าไปฮะดูเหมือนจะดีขึ้นฮะตอนนี้เหลือจำนวนตัวเยอะมากขึ้นนะแล้วก็มีโล่รองรับความเสียหาย แต่ทินแมร์เนี่ยโอ้โหแรงเหมือนเดิมนี่ครับ โอเคฮะซิเลียน2ดาวเลยเดี๋ยวถอด item ให้กับซิเลียนนะครับเป็นกุนซู ลองสุ่มฮะหาเชนจะได้3หรือเปล่าได้ซิเลียนเพิ่มมาอีก1ตัวอ่ะเชนครับเชนอีก2ตัวฮะจะ3ดาวแต่ไม่ใช่ฮะเจอเป็นเอทร็อกซะอย่างนั้นโอเคไม่มีนะครับรอบนี้สุดท้ายหรือเปล่าต้องลองดูกันส่วน item ฮะอันนี้มันจะ ให้โล่ตามจำนวนเกราะกับต้านเวทนะครับรวมกันให้ on ดีกว่าตอนแรกว่าจะให้ยูมิแต่ยูมิเกราะกับต้านเวทก็ไม่ได้เยอะจะให้เชนก็ไม่ทันแล้วนี่ครับเริ่มต่อสู้แล้วลองดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับเห็นแต่เอทอกฮะจะ3ดาวครับส่วนคาริสตาฮะโดนเจาะเหมือนเดิมนี่ครับเกราะน้อยฮะยังไงก็โดนเป็นเป้าหมายเรียบร้อยหายไปครับรอบนี้ดูเหมือนจะเหลือเยอะมากๆเลยนะเนี่ย on skill มาครับไม่ทันได้ stun ฮะตัวหายไปไหนก่อนและเช่นเดิมฮะเหลือทินแมร์กับกาลิโอครับเก็บทินแมร์ไปได้โอ้โหโดดหนีซะอย่างนั้นอ่ะเรียบร้อยชนะไป จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น6 Assassin ฮะได้ Talon 3 ดาวมาช่วยพี่เกมนะครับไม่งั้นนี่ก็ไม่ไหวกับมี Mystic ครับมาช่วยต้านเวทดีครับแต่เจอทินาแมก็ตีแรงแรงหมุนทีหายหมดนะฮะเอาจริงเฟกทินาแมค่อนข้างโหดนะครับรู้สึกว่าจะเล่นง่ายสุดแล้วนะครับก็ไปได้หลากหลายฮะ Slayer ก็ได้ Duelist ก็ได้ครับแถมตัวเองเก่งด้วยครับไม่ได้โดดไปด้านหลังแล้วก็เสี่ยงตายเหมือน Talon นะอันนี้ถ้าไม่3ผมว่าก็น่าจะไม่ไหวนะครับชนะได้ด้วย3ดาวแท้ๆเลยอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ